อ่าน end game ของสมรภูมินี้นะคะ จะจบในระยะเวลาอันใกล้นี้ตามที่คุณทรัมป์ได้ประกาศไว้หรือเปล่าคะหรือจะยืดเยื้อ
คงไม่ใกล้แต่ว่ามีโอกาส แต่คนที่จะทำให้โอกาสมันใกล้หรือไม่ใกล้กลับไปที่สหรัฐนั่นแหละ
รอยแค้นฝังลึกอยู่ในใจของกาตาร์แล้วก็โลกอาหรับอยู่นะคะ
ตรงนี้แหละครับความรู้สึกกาตาร์ต้องเป็นเช่นนั้นเพราะมันเท่ากับมารุกรานอธิปไตยเขาไง การที่อิสราเอลหรือสหรัฐเนี่ยจะหยุดการที่ไม่มีปฏิบัติการทางทหารกับอิหร่านเนี่ย ยังหยุดยาก เพราะว่าเขายังเชื่ออยู่ว่าปัญหาหลักก็คือในเรื่องการผลิตอาวุธนิวเคลียร์อิสราเอลเนี่ยไม่เพียงพออยู่แล้วนะที่จะไปทำลายเป้าหมายตรงนั้นรู้เป้าหมายแต่ไม่รู้จะทำลายอย่างไรสหรัฐช่วยก็ได้ระดับหนึ่งก็ยังไม่มีข่าวสารที่ชัดเจนว่ามันถึงแก่นของเป้าหมายไหม มันอาจจะเป็นการปฏิบัติการพิเศษการส่งสายลับเข้าไปและเป็นการจัดการอะไรต่างๆ ที่มันแนบเนียน มันไม่ใช่ไปถล่ม ฆ่าแกงกันแบบโอ้โหทิ้งระเบิดในตึกอาคารนะคงไม่ เขาคงเปลี่ยนในวิธีการลอบสังหารมากกว่า นั่นแหละครับแต่การไปลอบสังหารแบบเนี้ยในเป็นประเทศที่3ที่4ที่5ต่างๆเนี่ยเอ๊ะมันก็เป็นการเข้าไปเกี่ยวข้องกับอธิปไตยเขาเหมือนกัน
นี่คือสงครามรัสเซียยูเครนนะคะ ท้ายที่สุดแล้วท่านภราดร อ่าน end game ของสมรภูมินี้นะคะ จะจบในระยะเวลาอันใกล้นี้ตามที่คุณทรัมป์ได้ประกาศไว้หรือเปล่าคะหรือจะยืดเยื้อ
คงไม่ใกล้แต่ว่ามีโอกาส แต่คนที่จะทำให้โอกาสมันใกล้หรือไม่ใกล้กลับไปที่สหรัฐนั่นแหละ ตัวปัจจัยหลักที่จะทำให้มันใกล้หรือไม่ใกล้ฉะนั้นทรัมป์ตรงนี้ก็ต้องไปปรับกระบวนท่ากระบวนยุทธของสหรัฐตรงนั้นน่ะมันจะหาข้อยุติได้ใช่ครับผม
คุณทรัมป์นี่ดูจะต้องรับศึกหลายด้านนะคะ ถ้า ในสมรภูมิฝั่งของตะวันออกกลางนะคะ ก็มีเหตุขึ้นมาอีกครั้งในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ
ใช่ครับ
ที่อิสราเอลโจมตีกลางใจเมืองหลวงเลยนะคะ ของโดฮาที่กาตาร์เพื่อเป้าหมายในการจะกวาดล้างแกนนำกลุ่มฮามาสนะคะ เรื่องนี้ผ่านมาแล้ว1สัปดาห์แต่ดูเหมือนว่ายังมีรอยแค้นฝังลึกอยู่ในใจของกาตาร์แล้วก็โลกอาหรับอยู่นะคะ
ใช่ครับ
ท่านภราดรมอง กรณีที่อิสราเอลโจมตีเมืองหลวงกาตาร์ยังไงบ้างคะ
ตรงนี้แหละครับความรู้สึกกาตาร์ต้องเป็นเช่นนั้นเพราะมันเท่ากับมารุกรานอธิปไตยเขาไง ใช่ไหมแต่อีกมุมหนึ่งก็โอ้โหแสดงข่าวกรองของอิสราเอลเนี่ยต้องแม่นตรงมากว่าอาคารเป้าหมายตรงนั้นน่ะมันคือที่อยู่ของผู้นำฮามาสจริงๆนะครับคือทำลายเฉพาะเป้าหมายได้อย่างแม่นยำนะครับและสิ่งที่กาตาร์ก็คงต้องหงุดหงิดแหละ
ค่ะ
เพราะส่วนมากกรณีตรงเนี้ยของอิสราเอลฮามาสเนี่ยสหรัฐมักไม่ค่อยแสดงท่วงทำนองชัดเจน นะครับที่จะไปต้านกับอิสราเอล แต่ท่วงทำนองเนี่ยมักจะไปแนวเดียวกับอิสราเอล ตรงเนี้ยแต่กาตาร์ก็เข้าใจเพราะว่าต้องยอมรับเขาก็ยังเป็นแกนหลักอยู่ดีเพราะว่าเขาเป็นคนที่มีปฏิสัมพันธ์กับฮามาสดีที่สุดที่เป็นพื้นที่ที่จะต้องตรงนั้นแต่ตรงเนี้ยเราคงจะต้องจับตาดูต่อไปเพราะว่ามันเกิดขึ้นเป็นครั้งที่สองแล้ว เขาก็ต้องรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องอธิปไตยนะแต่เขาก็แน่นอนละเขาไม่พึงประสงค์ให้ไปเกิดการสู้รบไปรบกับอิสราเอลอีกต่างหากฉะนั้นมันคงไม่เกิดขึ้นอยู่แล้วล่ะแล้วก็เป็นประเทศที่ทำมาหากินแล้วก็มี เรียกว่าพรรคพวกรอบตัวนั่นแหละในบริเวณตะวันออกกลางนั่นแหละเขาถือว่าเป็นประเทศเล็กแต่ทรงอิทธิพลนะครับตรงนี้เขาก็คงต้องรักษาสถานะตรงนั้นแต่ตอนนี้เขาก็คงจะต้องสื่อสารทางสหรัฐหนักขึ้น ว่าเอาแล้วมันจะยุติกันยังไงเนี่ย นะครับแล้วตรงนี้เขาคงจะต้องมีการสื่อสัญญาณไปทั้งอิสราเอลและสหรัฐแบบเข้มข้นขึ้นใช่ครับผม
แต่ถ้าถอยไปดูยุทธศาสตร์ของอิสราเอลนะคะกล้าโจมตีใจกลางเมืองหลวงของกาตาร์นะคะซึ่งเป็นประเทศที่เป็นหนึ่งในตัวกลางในการเจรจาด้วยแล้วก็เป็นพันธมิตรที่ดูใกล้ชิดกับสหรัฐด้วยเช่นเดียวกันนะคะอะไรที่ทำให้ถึงขั้นกล้าโจมตีกาตาร์
อิสราเอลจากถ้าเราถอยฉากทัศน์ไปเนี่ยบทสรุปเลยแสดงว่าอิสราเอลเหลือชุดความคิดเดียวเลยนะ การจัดการกับฮามาสต้องจบ 100% ตอนนี้สิ่งที่มันน่ากังวลว่าคำว่าจบ 100% เนี่ยมันก็จะลุกลามแทนที่จะอยู่ในแค่พื้นที่ปาเลสไตน์ กับอิสราเอลเนี่ยเฮ้ยแล้วถ้าฮามาสเนี่ยก็แบบตรงนี้ออกมานอกแล้ว มาที่กาตาร์แล้วเนี่ย เฮ้ยแล้วมันยังไงอันเนี้ยพอมันไปจัดการเนี่ยสิ่งที่ทั่วโลกกังวล ก็คือสงครามรูปแบบที่เผชิญหน้ากันโดยตรงเนี่ย มันจะเริ่มเป็นสงครามก่อการร้ายมากขึ้น แล้วพอก่อการร้ายมากขึ้นเนี่ยอ้าวแล้วแสดงว่าฮามาสมันไปอยู่ที่ไหนทั่วโลกเนี่ย ไอ้อิสราเอลจะตามล้างกันไม่เลิกเหรอ ถ้าตามล้างงั้นมันก็ไปกระทบพื้นที่ประเทศที่3ที่4ที่5กันหมดสิ ตรงนี้แหละที่เป็นสิ่งบอกเหตุทำให้โลกเริ่มกังวลว่าเฮ้ย มันน่าจะมีจุดจบอะที่จุดพอดีได้สักทีเพราะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเอาในพื้นที่ปาเลสไตน์ของคุณเนี่ยนะกับกาซาถนนกาซาต่างๆเนี่ยเฮ้ยเท่ากับจริงๆเนี่ยคุณมันเป็นคือมันเกือบ 100% นะมัน90 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะจนมันถอยกรูดจะไม่มีที่จะถอยและทุนไปจำกัดสิทธิ์ไอ้ปาเลสไตน์เขาวุ่นไปหมดเนี่ย ซึ่งตรงนี้เชื่อว่าเวทีใหญ่นะแม้กระทั่งสหรัฐและสหประชาชาติต่างๆเนี่ยและตัวกาตาร์เองคงจะต้องเริ่มมาบังคับวิถีอิสราเอลพอสมควร ว่าเฮ้ยคุณพอได้ละ กลับมาคุยว่าไอ้ตรงที่คุณยึดพื้นที่เบ็ดเสร็จ ค่อนข้างเกือบจะเด็ดขาดเนี่ยจะมาลงตัวไหมจะแบ่งเป็น2ซีกไหมซึ่งอิสราเอลก็ยังยืนยันนะไม่ยอมให้เกิดแต่ว่าอันเนี้ยมันก็จะต้องสู่การเจรจาโดยมีประเทศที่3ก็คือสหรัฐอีกนี่แหละเป็นมหาอำนาจที่จะต้องมาหาจุดลงตัวกันใช่ครับผมครับ
ค่ะทีนี้คือถ้ายุทธศาสตร์ของอิสราเอลเป็นอย่างที่ท่านภราดรพูดถึงนะคะก็คือเดินหน้ากวาดล้างฮามาสในทุกๆที่ที่ฮามาสอยู่นะคะนั่นแปลว่าเป้าหมายของเขาจะเป็นประเทศไหนก็ได้ในโลก
ไม่รู้ถ้าพิสูจน์ทราบได้นะและถือว่าไอ้ที่ฮามาสไปอยู่นั้นเป็นแกนนะครับที่จะส่งสัญญาณและมาปฏิบัติการอะไรเขาได้เนี่ย
ค่ะ
มีโอกาสเกิดขึ้นทั้งนั้นเพียงแต่รูปแบบแบบนี้มันจะเป็นรูปแบบแบบการปฏิบัติที่มันอาจจะไม่กระเริก มันอาจจะเป็นการปฏิบัติการพิเศษการส่งสายลับเข้าไปและเป็นการจัดการอะไรต่างๆ ที่มันแนบเนียน มันไม่ใช่ไปถล่ม ฆ่าแกงกันแบบโอ้โหทิ้งระเบิดในตึกอาคารแล้วคงไม่ เขาคงเปลี่ยนในวิธีการลอบสังหารมากกว่า นั่นแหละครับแต่การไปลอบสังหารแบบเนี้ยในเป็นประเทศที่3ที่4ที่5ต่างๆเนี่ยเอ๊ะมันก็เป็นการเข้าไปเกี่ยวข้องกับอธิปไตยเขาเหมือนกันถ้าเขาพิสูจน์ทราบได้ว่าเอาไอ้การปฏิบัติการนี้อ้าวมาจากมอสซาดมาจากอิสราเอลอีกแล้ว เดี๋ยวก็เป็นปัญหาอีกแล้วเกิดถ้าเกิดเป็นประเทศที่กลุ่มอยู่ในเครือพวกโลกอิสลามอย่างเงี้ย นั่นล่ะมันก็จะลุกลามได้ใช่ครับผม
ดังนั้นก็คือแปลว่าก็มีความเสี่ยงกับหลายๆประเทศใช่ไหมคะที่จะเจอปฏิบัติการลักษณะนี้ของอิสราเอลและ ทางฝั่งของสหรัฐนั้นเขาจะจัดการอย่างไรในฐานะที่เป็นพันธมิตรกับอิสราเอลว่ามันอาจจะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นนะคะยังความไม่พอใจไปถึงประเทศที่3แน่นอน
ต้องส่งสัญญาณไปอิสราเอลว่าเฮ้ยพอแล้วไม่ต้องไปขยายขอบเขต ไปจัดระเบียบสถาปนาความมั่นคงในพื้นที่ของคุณซะนั่นแหละพอแล้วเพราะตอนนี้จริงๆเนี่ยคุณก็จัดได้เกือบ 100% แล้วเฮ้ยไม่ต้องไปลามปามที่อื่นเพราะพอไปลามปามที่อื่นเนี่ยกลายเป็นว่าดีไม่ดีคุณจะเพิ่มคู่กรณีนะ เพราะบางประเทศที่ไม่พอใจปั๊บเนี่ยอ้าวงั้นก็เฮ้ยมาทำอะไรมาลุกอธิปไตยเขานี่ ตรงเนี้ยระวังให้ดีมันจะถูกย้อนสอนกลับก็เป็นไปได้ นะครับแล้วประเทศเหล่านั้นเขาต้องระวังนะเพราะถ้าเขาไม่มีมาตรการที่คุ้มครองปลอดภัยได้ดีเนี่ยอ้าว เขาก็จะถูกเล่นงานภายในประเทศด้วยเป็นการเมืองในประเทศอีกและดีไม่ดีเอามาถูกฮามาสจัดการไปด้วยอีกอ้าว ไปกันใหญ่
ค่ะ
ฉะนั้นตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งบอกเหตุที่น่าอันตรายทั้งที่ โลกก็มองว่าไอ้จริงๆไอ้สงครามอิสราเอลฮามาสมันน่าจะจบแล้วนะเพราะว่ามันโอ้โหมันแทบจะเบ็ดเสร็จเด็ดขาด แต่ก็ยังไม่จบเนี่ยมันอ่านได้เลยไงแสดงว่าชุดความคิดของ อิสราเอลคือต้อง 100% เพราะเขามองว่าพื้นที่ในอุโมงค์ใต้ดินทั้งหลายโอ้โหมันยาวเป็นร้อยๆกิโลยังไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดหรอกต้องจัดการมันให้หมด นั่นแหละครับหนีไปที่ไหนก็ต้องจัดการ และที่สำคัญที่สุดการจัดการที่ศูนย์สั่งการก็มองว่าเฮ้ย center ใหญ่นั่นแหละก็ไปอยู่ที่กาตาร์โดฮานั่นแหละถือว่าเป็นไอตัวศูนย์บัญชาการซะอีกอย่างเงี้ยก็เลยไปจัดการทำให้กาตาร์ก็ต้องหงุดหงิดอยู่แล้วล่ะเพราะมันเป็นถือว่าเป็นครั้งที่2แล้วที่เกิดขึ้นเพราะมันเป็นเรื่องอธิปไตยแต่สหรัฐพี่ใหญ่นั่นแหละก็ต้องหาจุดให้มันลงตัวแล้วก็ ก็ประนีประนอมให้มันลงตัวให้ได้เชื่อว่าสหรัฐเนี่ยจะต้องเริ่มส่งสัญญาณแล้วล่ะเพราะว่าในการปฏิบัติการสหรัฐก็ไปเกื้อกูลในการที่คุณไปทิ้งระเบิดไอ้เรื่องนิวเคลียร์กับที่ลงอิหร่านเนี่ยสหรัฐก็ไปจัดการให้แล้วถอยออกมาสงคราม12วันนั่นนะมันก็เป็นสิ่งบอกเหตุและสหรัฐเองก็ไม่ต้องการเข้าไปลึกกว่านั้น เดี๋ยวมันขยายขอบเขต ฉะนั้นเชื่อว่าพี่ใหญ่สหรัฐต้องประเมินแล้วล่ะมันจะต้องมีจุดที่เฮ้ยพอสักทีเถอะ ก็เป็นน้ำหนักของการเจรจาแล้วใช่ครับ
แต่จะยับยั้งอิสราเอลได้ไหมคะท่านภราดรคะเพราะว่าล่าสุดนายกรัฐมนตรีอิสราเอลเนทันยาฮูก็บอกว่าไม่ตัดความเป็นไปได้ที่จะโจมตีผู้นำฮามาสที่อยู่ในต่างประเทศอีกหลังจากนี้
นั่นไงพี่บอกชุดความคิดเนี่ยสุดท้ายดีไม่ดีนะไปจบจนต้องกลายเป็นเปลี่ยนผู้นำอิสราเอลหรือเปล่า กลายเป็นอิสราเอลระวังนะจะถูกแทรกแซงไปให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าประชาชนอาจจะรู้สึกความพอดีแล้วยุติได้สักทีไอ้เลือกตั้งที่มันสายกันมาถอยกันมาเพราะประกาศตัวจะศึกสู้รบ เปลี่ยนมันมีความเป็นไปได้ทั้งนั้นนะเพราะในการที่เขาจะบริหารสถานการณ์ของโลกเนี่ยมันจะถูกบังคับวิธีเหล่านั้นเป็นไปได้แต่ถ้ายังเป็นผู้นำคนเดิมเนทันยาฮูเนี่ยยากลำบากมากเพราะว่าชุดความคิดเขาไงที่บอกต้อง 100% ใช่ไหมแถมประกาศมาจะอยู่ที่ไหนไม่รู้ เพื่อความมั่นใจต้องไปจัดการมันให้หมด เพื่อความปลอดภัยเขาก็อ้างนั่นแหละเพื่อการมาปกป้องตนเองใช่ครับผมครับ
ส่วนทางโลกอาหรับนะคะเมื่อวานนี้ประชุมกันฉุกเฉินแถลงสนับสนุนกาตาร์ และเรียกร้องให้สหรัฐกดดันอิสราเอลมากกว่านี้นะคะจะถึงขั้นกดดันจนกระทั่งเป็นปฏิบัติการทางการทหารไหมคะท่านภราดรคะ
พี่ว่ายังไม่ถึงการทหารเพราะว่าเชื่อว่าการเจรจาอะไรต่างๆของสหรัฐนะและเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์ของอิสราเอลต้องยอมรับถึงแม้ก็จะมีศักดิ์ที่ในการผลิตจริงแต่บริการต่างๆนะอย่าลืมนะอาวุธยุทโธปกรณ์ยังเป็นของสหรัฐเป็นส่วนใหญ่ ดังนั้นสหรัฐก็สามารถที่จะให้กระตุกตรงนี้ซะมันก็มีเป็นไปได้และสหรัฐเนี่ยไม่ต้องการลามปามเพราะว่าการลามปามไปกับโลก อิสลามเนี่ยเดี๋ยวมันยุ่ง มันจะกับลามไปโหไม่ไหวเว้ยต้องเผชิญเหตุใหญ่แล้วเพราะตอนนี้ตัวเองก็ยังเหนื่อยยากอยู่นะแล้วตอนนี้ตัวเองยังต้องสารวนนะไปจัดการเรื่องยาเสพติดเรื่องเวเนซุเอลาเนี่ย แล้วคือสหรัฐก็ไปวุ่นสัตว์ก็มีปัญหาของตัวเองอีกจริงว่าไม่ว่าจะชายแดนเม็กซิโกแล้วก็เรื่องยาเสพติดเรื่องใหญ่ก็เพิ่งไปซัดไอ้เรือ สินค้าอีกแต่อ้างว่าเป็นเรือขนยาเสพติดใช่ไหม ฉะนั้นสหรัฐก็ต้องใช้ไอ้อำนาจกำลังรบตรงนี้ไปใช้ใน ทางอื่นพอสมควรแต่เชื่อว่าสหรัฐเนี่ยไม่ต้องการขยายผลแน่เพราะว่าตะวันออกกลางโดยเฉพาะกาตาร์ที่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับสหรัฐตรงนี้สหรัฐต้องรีบหาข้อยุติอย่างเชื่อมั่นว่าอีกไม่นานเลยล่ะเพียงแต่ว่าสหรัฐก็รู้ว่าอิสราเอลมีเป้าหมายว่าต้องการเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแต่ไอ้ความเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเนี่ยเชื่อว่าหน่วยข่าวกรองสหรัฐกับอิสราเอลเนี่ยจะหาจุดลงตัวกันจนได้ว่าเอ้ยงั้นแค่นี้พอละเพราะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ควบคุมที่ประเมินแล้วล่ะว่าฮามาสไม่กลับมาเป็นภัยคุกคามอีกใช่ครับผม
ส่วนกับอิหร่านนะคะท่านภราดรคะมีความเสี่ยงจะเปิดปฏิบัติการโจมตีกับอิสราเอลอีกหรือไม่หรืออิสราเอลที่กำลังกวาดล้างฮามาสอยู่นะคะจะเปิดสงครามกับอิหร่านหรือเปล่าเพราะว่าเขาเปิดสงครามมาหลายแนวรบตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะคะเลบานอนเยเมนแล้วก็ซีเรีย
ใช่เพราะว่าอิสราเอลเพราะอิหร่านเนี่ยไม่มีการยกกองกำลังออกมาอยู่แล้วก็ใช้บริการประเทศแนวหน้าที่ไปเผชิญอิสราเอลเนี่ยและอิสราเอลกับสหรัฐเนี่ย มันยากที่จะยุติกับอิหร่านนะเพราะตราบใดที่ยังมีความเชื่ออยู่ในเรื่องปรมาณู ว่าอิหร่านเนี่ยจะผลิตได้จากเป็นทางการทหารไม่ใช่ปรมาณูเพื่อสันติฉะนั้นตรงนี้ยังเป็นเหตุปัจจัยอยู่ที่การที่อิสราเอลหรือสหรัฐเนี่ยจะหยุด การที่ไม่มีปฏิบัติการทางทหารกับอิหร่านเนี่ย อันนี้ยังไงยังหยุดยาก เพราะว่าเขายังเชื่ออยู่ว่าปัญหาหลักก็คือในเรื่องการผลิตอาวุธนิวเคลียร์ ซึ่งเชื่อว่าอิหร่านก็ไม่หยุดแม้แต่ความใหญ่โตของอิหร่านอีกต่างหากถึงแม้มีการปฏิบัติการไปแล้วที่ทำลายเนี่ยจริงๆแล้วอิหร่านก็ถือว่ายังไม่ถึงแก่นไงเพราะเนื่องจากไอ้คลังในการผลิตต่างๆเนี่ยมันอยู่ใต้ดินที่ลึกมากและยังไม่มีอาวุธ ของเพียงพอของอิสราเอลเนี่ยไม่เพียงพออยู่แล้วนะที่จะไปทำลายเป้าหมายตรงนั้นรู้เป้าหมายแต่ไม่รู้จะทำลายอย่างไรสหรัฐช่วยก็ได้ระดับหนึ่งก็ยังไม่มีข่าวสารที่ชัดเจนว่ามันถึงแก่นของเป้าหมายไหม ฉะนั้นตรงนี้ก็คงจะต้องจับตาดูต่อไปก็เป็นบทสรุปว่าสหรัฐทั้งอิสราเอลและอิหร่านเนี่ยยังจะต้องพันตูกันต่อไปเพียงแต่จะหนักเบามากน้อยแค่ไหนใช่ครับผม